ความเป็นมาและความสำคัญของการลงทะเบียนเป็นทางหลวงท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติทางหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติทางหลวงฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำหนดให้ทางหลวงท้องถิ่นเนี่ยเป็นทางหลวงประเภทที่สี่ ตามมาตราหก รวมทั้งได้กำหนดให้ทางหลวงท้องถิ่นเนี่ยก็คือทางหลวงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการทั้งในเรื่องของการก่อสร้าง ขยาย บูรณะ และบำรุงรักษา และได้ลงทะเบียนเอาไว้เป็นทางหลวงท้องถิ่นตามมาตราสิบ โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้จัดให้ลงทะเบียนไว้ณศาลากลางจังหวัดตามมาตราสิบสามวงเล็บสาม และได้กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยา หรือผู้บริหารสูงสุดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง เป็นผู้อำนวยการทางหลวงท้องถิ่นตามมาตราสิบห้าวงเล็บสาม รวมถึงได้ให้อำนาจผู้บริหารสูงสุดของท้องถิ่นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ในการกำกับตรวจตราและควบคุมทางหลวงและงานทางที่เกี่ยวข้องกับทางหลวงท้องถิ่นตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดนี้คือความเป็นมาและความสำคัญของการลงทะเบียนเป็นทางหลวงท้องถิ่นนั่นเอง